ก็สวัสดีตอนเย็นๆครับผมวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เจอผมแบบนี้ก็จะรีวิวส่งงานนะ ตัวนี้ก็ Isuzu Mu-x นะ ตัว Active นะ ลูกค้านัดเข้ามาจากระยองนะครับ คิวเย็นวันนี้นะ ก็จัดการให้เรียบร้อยนะผมใช้กระจกเดิม พับไฟฟ้าและก็พับออโต้นะ ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ครับผมช่วยเตือนเราแน่นอนนะรถล็อกอยู่หรือเปล่านะนี่ลูกค้าติด ฝาแคปลามาอย่างสวยนะครับ ตัวมอเตอร์นะผมก็เป็นมอเตอร์แท้นะครับมอเตอร์แท้แน่นอน ใช้ใช้มือพับได้นะครับไม่ต้องกลัว ก็รับประกันให้เลยนะครับสามปี นะ มอเตอร์ มั่นใจได้นะของเราใช้เป็นมอเตอร์แท้เท่านั้นนะครับ ระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชว์นะตอนนี้ก็ สิบ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะ ก็ติดตั้งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสวิตช์นะครับผม ก็เป็นสวิตช์แท้นะกรอบใช้เป็นกรอบเดิมนะผมก็เจาะ แต่งแล้วก็ทำสีให้นะ ก็เอากรอบมาสลับกันได้เลยนะ นี่ผมมันก็จะวิ่งหาตำแหน่งของมันเองนะครับ ไม่ต้องกลัวนะสบายใจได้ ทางซ้ายนะครับ ปรับเลน ก็ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ล็อกรถนะระบบพับออโต้ก็ทำงานให้เลยนะครับ ก็ช่วยเตือนเราอีกทางหนึ่งนะว่ารถล็อกอยู่หรือเปล่านะ สนใจผมก็ติดต่อได้ตามนี้ครับเหมือนเดิมนะครับผม ไม่สะดวกมาที่ร้านก็มีบริการนอกสถานที่ให้เหมือนเดิมเช่นกันนะครับ โอเคผม นี่ผมก็เสร็จเรียบร้อยนะสนใจก็ติดต่อได้นะช่างก๊อฟนะครับยินดีให้บริการ เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ